ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ลงออเดอร์เป็นพรีออเดอร์ไว้ แล้วก็บอกว่าจะมาเอานะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเลยเวลามา6ถึง6โมงแล้วก็ให้รีบวิ่งมาเอาตอนนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มาเอาตอนนี้ก็จะถือว่าออเดอร์นั้นเป็นโมฆะนะคะ รีบมาเลยรีบวิ่งมาเลยขอโทษด้วยตอนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าพอดีว่ามันถึงเวลาแล้วด้วย แล้วก็คุณยังไม่ได้มารับด้วยค่ะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ให้เวลาอีกแค่ 10 นาทีนะเท่านั้นนะคะ นับจากตอนนี้ก็คือ 16โมงเย็น 13 นาทีนะคะ ถ้าใครไม่มาตอนนี้ก็จะถือว่าออเดอร์เป็นโมฆะนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้จะมีประกาศเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ พอดีว่าเซต A ของเรายังเหลืออยู่ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะได้เวลาโมฆะแล้ว ใครที่อยากซื้อก็สามารถเดินเข้ามาในบูธได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพรุ่งนี้จะไม่มีผัดไทยขายแล้วนะคะ ขอย้ำนะคะ ไม่มีผัดไทยขายแล้วก็ถ้าอย่างนั้นก็อดแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มาบูธในตอนนี้นะคะ